สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ มาพบกับอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ วันนี้จะ มาแบ่งไม้ ให้อีกแล้วนะครับผมนะฮะแบ่งปันกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวนี้มีไม้ฟอร์ม ก็เล็กๆหน่อยนะครับผมนะฮะ และก็ราคาเบาๆนะครับผมนะฮะ จับต้องได้ครับผมนะครับ ราคาเบาๆให้ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เจ้าจักรพรรดิต้นนี้นะครับผม เจ้าจักรพรรดิต้นนี้นะครับ นะฮะ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้นะครับ ฟอร์มด่างประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เราให้เปิดให้อยู่ที่ แปดร้อยบาทครับผมนะครับต้นนี้ครับ ต้นนี้สวยมากครับผม อสงไขยนะครับ อสงไขยนะครับ สามใบหนึ่งหลอดนะครับผม ป้ายครับผม ป้ายทุกใบครับผม ครับวันนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบบาทครับผมนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็น เกาะเกร็ดนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับผม ด่างเทพทั้งสองใบแล้วครับผมหลอดใหม่ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับผม ต้นนี้นะครับวันนี้ให้นะครับผมวันนี้มาแบ่งปันให้นะครับผม วันนี้เปิดให้ราคาเบาๆแล้วนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับผม นะฮะ เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับด่างเทพนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม ครับต้นนี้เป็นเจ้าพญานาหมื่นนะครับผมนะฮะกับอ่า เจ้าวังนะครับผม มาแล้วครับผมนะครับ สองแม่ นะครับผมแม่เขา เป็นเจ้าวังกับเจ้าสัวนะครับผมต้นนี้นะครับต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ เก้าร้อยบาทครับผมนะครับวันนี้ ครับผม เป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะทรงนี้นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับผมนะฮะ ครับ ต้นนี้นะครับผม ต้นนี้เป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์นะครับ กำลังสวยเก่งเลยนะครับผม นะฮะ ต้นนี้ให้เก้าร้อยบาทนะครับผมณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับผม เก้าร้อยบาทนะครับผมนะฮะ แม่เขาป้ายสวยมากนะครับผม นะครับ โทนชมพูเลยครับผม ต้นนี้นะครับ โตขึ้นเก่งแน่นอนครับผมเก้าร้อยบาทนะครับผมวันนี้ครับผม ครับนี่เป็นไม้ของอาจารย์ปอนะครับผม ครับ อ่า ต้นนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ด่างเทพๆเลยนะครับผมด่างโทนเหลืองด้วยนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผม ครับเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็น เอ่อไม้ของอาจารย์ปอเหมือนกันครับผมไม้ด่างนะครับผม เก้าร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่าเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผม ศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะครับผมหน้าเทพต้นนี้นะครับผมป้ายฮาร์ปชมพูนะครับผม นะฮะ วันนี้ให้เก้าร้อยครับผมเก้าร้อยบาทครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูชายชนต้นนี้นะครับชายชนต้นนี้แดง แดงยันก้านนะครับผมแต่มันก็ถึงรากนะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ชายชนต้นนี้นะครับ ครับวันนี้มาค่อนข้าง หลายต้นนะครับพาเพื่อนมานะครับผม ครับต้นนี้ก็เช่นกันครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมชายชนแดงประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าชายชนนี่นะครับชายชนเหมือนกันครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม ครับ ทักมาแล้วครับ ต้นนี้ก็เช่นกันครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม นะฮะ อ่าต้นนี้ฟอร์มใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ฟอร์มใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับหลอดใหม่นะครับผม หลอดใหม่แดงครับผมแดงแป๊ดเลยครับผม ต้นนี้นะครับให้ห้าร้อย ห้าสิบบาทครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่ะต้นนี้เช่นกันครับผม แล้วแต่จังหวะใครนะครับผมนะฮะจะได้ไปห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมชายชนครับผม ไม้ชนะการประกวดปีนี้นะครับผม อ้าวรัตนสินนะครับผมรัตนสินฟอร์มนี้นะครับ รัตนสินฟอร์มนี้ ให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรัตนสิน ครับ เช่นกันครับต้นนี้ครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทครับผมรัตนสิน อ้าวต้นนี้เช่นกันครับผมแต่ต้นนี้แดงโหดเหลือเกิน รัตนสิน นะครับ ขอเจ็ดร้อยได้ไหมครับเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ อ้าวผมพิมานครับผม ผมพิมานนะครับ ผมพิมานต้นนี้นะครับ ต้นนี้หกร้อยบาทครับผม อ้าวผมพิมานต้นนี้หกร้อยบาทครับผมนะฮะ อ๋อนี่ผมพิมานมีอีกต้นนี่นะครับ ต้นนี้เช่นกันครับผมหกร้อยบาทนะครับผมผมพิมานนะครับผมแล้วแต่จังหวะลูกค้าจะได้ไปนะครับผม F เอาเลยครับ ทรัพย์เจริญครับทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญวันนี้นะครับ ทรัพย์เจริญวันนี้ ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมมีสองต้นนะครับผมเดี๋ยวดูอีกต้นนะครับนะฮะทรัพย์เจริญนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมนะฮะ เทพเทวานะครับเทพเทวาครับก็เป็นบอนป้ายอีกต้นหนึ่งนะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทครับผม เอา สีเทพารักษ์นะครับของพี่อุเทนนะครับงวดที่แล้วคาดคาดกันไปนะครับ วันนี้เอฟให้ทันนะครับผมนะฮะ วันนี้ผมเปิดให้อยู่ที่ นะครับต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทแล้วครับผมสีเทพารักษ์ต้นนี้นะครับกัดสีสาย dark แล้วนะครับผม อ่ามาต้นนี้นะครับ ศิลาเพชรครับผมศิลาเพชรฟอร์มนี้นะครับศิลาเพชรฟอร์มนี้ให้ ให้ห้าร้อยห้าสิบครับผม อ้าวสีเทพารักษ์ให้ห้าร้อยห้าสิบครับผมอีกฟอร์มหนึ่งครับผม อ้าวนี่ครับสีเทพารักษ์อีกหนึ่งฟอร์มครับผม ต้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับกัดสีแล้วครับผม กัดสีก้านกระดูกขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่าสีลาเพชรนะครับผมมีทั้งหมดสี่ต้นนะครับผม อ่านี่ครับผมนางรากสดนะครับผม นางรากสดต้นนี้นะครับ พ่อค้ามือไม่ค่อยนิ่งเลยนะครับ ขอโทษทีนะครับ อ่ะให้ดูชัดๆครับผมนางรากสดต้นนี้นะครับ นางรากสดต้นนี้เอาไปเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผม นางรากสดป้ายนะครับผม เอาเบาๆครับผม เอฟ ซี ของอัษฎาวุธ อ้าว เหลืองกาญจนาครับผมเหลืองกาญจนาครับผม เหลืองกาญจนาต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม อ้าวทูโทนนะครับผมทูโทนมีสองต้นนะครับต้นละร้อยห้าสิบบาทครับผม ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสวยเฉียบแล้วครับผมสายเหลืองครับ แต่ไม่ได้ติดเหลืองนะครับ อ่ะ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะครับผม เทพเทวฤทธิ์ต้นนี้ ป้ายโหดเหมือนกันนะครับ หน้าตาดีด้วยนะครับโทนไม่ใช่โทนแดงครับโทนม่วงโทน ครับ อ่าพันสองนะครับผม เอ้า นี่นะครับเป็น ตัวนี้นะครับ ผ่าเองนะครับผมปกติไม้ จับต้องยากนะครับผมชินบัญชรนะครับผมผ่าเองนะครับผม ผมผ่าเองแบ่งให้นะครับผม ผมเห็นว่าแทงหลอดใหม่แล้วนะครับผมพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับผม ชินบัญชรนะครับผมนะครับ แบ่งให้พี่น้องนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมต้นละสามร้อยบาทนะครับผมแล้วแต่จังหวะใครจะได้ไปก่อนนะครับผมสามร้อยบาทชินบัญชรแม่เขาสวยมากเลยครับผม อ่ามาเทพอักษรานะครับผมเทพอักษรานะครับผมป้ายนะครับผม แต่ป้ายน้อยเดี๋ยวรอลุ้นหลอดต่อไปเนาะลุ้นหลอดต่อไปแต่ตอนนี้เอาราคาลุ้นลุ้นหลอดต่อไปกันเนาะป้ายประมาณนี้นะครับผมป้ายประมาณนี้เปิดให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผม กาบเขาว่าเหลืองนะครับผมแต่แสงมันสะท้อนจัดนะครับผม สวยมากนะครับผมตัวนี้ห้าร้อยบาทครับผมพาเองครับ อ่าครับผม อันนี้เป็นพระนครนะครับผม ผ่าเองใครอยากได้นะครับผม อันนี้ฟอร์มกอเลยนะครับพระนครฟอร์มกอให้นะครับผม พระนครพระนครฟอร์มกอนะครับใบกลมดิกสองต้นนะครับผม สองต้นถือว่าฟอร์มกอแล้วเนาะ กระถางนี้สองร้อยบาทนะครับ โอ้อันนี้ก็แดง ครับเดี๋ยวไปลุ้นหลอดต่อไปว่าจะป้ายเขียวบ้างหรือเปล่านะครับผมหนึ่งร้อยบาทครับผม พระนครนะครับพระนครนะครับหนึ่งร้อยบาทครับผม พระนครต้นนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทแล้วครับผมพี่ชายฝากมานะครับผม อ่าครับผม พระพันวษาครับผมพระพันวษาร้อยห้าสิบบาทครับผม อ้าวเทพอักษรา ด่างเทพๆอย่างนี้นะครับผม ด่างเทพๆอย่างนี้นะครับใครจะรับไปเลี้ยงนะครับผม วันนี้ให้นะครับผม วันนี้ให้นะครับผม เจ็ดร้อยบาทครับผมพิเศษให้เลยครับผม อ้าว ครับผม ต้นนี้ไม่รู้ใครจำได้เปล่า ครับฮกหลงด่างครับ ด่างเทพๆเลยครับผมฮกหลงด่างครับผมห้าสิบบาทครับผม เป็นไงครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับผม ต้นนี้เป็นณเมืองนนท์นะครับผมแม่ด่างสวยมากแล้วครับผมนะฮะ ต้นนี้นะครับ หลอดใหม่ยังไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าไม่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 แพ้ ใบแรกครับผมนะฮะ ตอนนี้ราคา ราคาอยู่ที่ใบเดียวก่อนนะครับผมไม่ต้องพูดถึงหลอด หลอดหลอดที่กำลังกลางนะครับผม ตัวนี้เปิดให้พันห้านะครับผมณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์พันห้าร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าหลอดกลางแล้วฮาร์ฟครึ่งก็ค่อยอีกราคานึงนะครับผมเข้าใจกันนะครับผม เอฟ ซี ครับผม ตัวนี้เบาสุดแล้วนะครับผมณเมืองนนท์พันห้าร้อยบาทนะครับผมครับพบกับอัษฎาวุฒิใหม่นะครับผม สวัสดีครับศูนย์ เก้า สี่นะครับเจ็ด สอง เก้า สี่ สาม แปด ห้านะครับผม ครับกดติดตามอัษฎาวุฒิด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ